ย่อสวัสดีค่ะเนเน่เองนะคะ ตอนนี้เนเน่อยู่ที่อมรพัฒน์วิลล่าจังหวัดระยองค่ะ เพราะว่าวันนี้ E-TECH จัดกิจกรรมเข้าค่าย EDL English Camp on the Beach สำหรับนักศึกษาโครงการ E-TECH 2 ภาษา จะมันขนาดไหนไปดูกันค่ะ กิจกรรมค่ายภาษาอังกฤษเพื่อพัฒนาทักษะวิชาการสำหรับนักศึกษา ปวช.1 และ ปวช.2 English Camp on the Beach ประจำปีการศึกษา 2567 เป็นกิจกรรมสำหรับนักศึกษา โครงการ E-TECH 2 ภาษา ที่ E-TECH ได้จัดมาอย่างต่อเนื่องทุกปี และในครั้งนี้ได้มาจัดที่อมรพันธ์วิลล่ารีสอร์ท จังหวัดระยอง สถานที่สวย บรรยากาศดี ติดชายทะเลที่สวยที่สุดของจังหวัดระยอง โดยมีทั้งกิจกรรมทำความรู้จักกับเพื่อนๆ กิจกรรมเข้าฐานเพื่อเล่นเกมฝึกการใช้ภาษา และมินิคอนเสิร์ตในช่วง Dinner Party ในคืนนี้อีกด้วย เรียกได้ว่ามีแต่กิจกรรมสนุกๆ line up แน่นๆ ตลอดเวลา 2 วัน 1 คืนที่นี่เลยทีเดียวค่ะ และช่วงบ่ายนี้เป็นช่วงกิจกรรมเข้าฐานเพื่อเสริมการเรียนรู้ด้านภาษา บอกเลยว่าสนุกมากๆค่ะ และก็มาถึงกิจกรรมไฮไลท์ของวันนี้แล้วค่ะ นั่นก็คือ Party Dinner on the Beach นั่นเองค่ะ และก็ยังมีมินิคอนเสิร์ตจากวง D-Tech Band อีกด้วย มาตามเนเน่มาสนุกกันเลยค่ะ
อยากชวนเพื่อนๆน้องๆ มาเรียน EDL เพิ่มทักษะของตัวเองค่ะ เพราะว่าภาษาอังกฤษมันไม่ได้ยาก
ใครที่สนใจภาษาแล้วก็อยากเข้า EDL นะคะ ก็มาสมัครได้เลยค่ะ ภาษาอังกฤษไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ แล้วก็เป็นการเพิ่มทักษะให้กับตัวเอง
อยากให้น้องๆทุกคนนะครับมาเรียน2ภาษากันเยอะๆนะครับทั้งได้ความรู้แล้วก็ได้ทำกิจกรรมด้วยครับแล้วก็ได้เที่ยวด้วยครับ
อยากให้มาเรียน EDL กันเยอะๆครับ สนุกครับ ได้ภาษาด้วยครับ
ภาษาอังกฤษสำคัญจริงๆ อยากให้มาลองเรียนดู
ภาษาอังกฤษสำคัญมากเลยค่ะ ก็อยากให้มาเรียน EDL กันเยอะๆเลยนะคะ
น้องๆ จบใหม่จากมัธยมต้นนะครับ หรือว่าจบจากมัธยมปลายจะมาต่อปวช หรือว่าปวส ก็ขอเชิญชวนนะครับ EDL E-TECH 2 ภาษาของเราน่าสนใจมากครับ เพราะว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่โคตรจะสำคัญเลยครับในยุคนี้
มาเรียน EDL กันเยอะๆนะครับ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 
มาเรียน EDL กันเยอะๆนะคะ
มาเรียน EDL กันเยอะๆนะคะ